วิตามินจำเป็นกับร่างกายเรามากไหมคะ
มากค่ะ เพราะวิตามินและแร่ธาตุมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ถึงแม้จะต้องการในปริมาณน้อย แต่ก็ไม่สามารถขาดได้ค่ะ
ถ้าร่างกายเราขาดวิตามินจะเป็นยังไง
การขาดวิตามินอาจจะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นขาดสารอาหาร แต่ก็สามารถส่งผลเสียในระยะยาวได้ค่ะ
ถ้าขาดวิตามินซี
เลือดออกตามไรฟัน
แมกนีเซียม
ตะคริว
วิตามิน A
ตาบอดกลางคืน
วิตามิน B1
ชาตามปลายมือปลายเท้า
ขาดแคลเซียม
โรคกระดูกพรุน
วิตามิน B2
ปากนกกระจอก
ธาตุเหล็ก
โลหิตจาง
วิตามิน K
เลือดหยุดไหลช้า
มัลติวิตามินจำเป็นไหม
ส่วนใหญ่ร่างกายของคนเราไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินและแร่ธาตุเองได้ ต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเท่านั้น มีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเกี่ยวกับภาวะ Hidden Hunger ว่าผู้คนในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่มีภาวะการขาดวิตามินและแร่ธาตุบางชนิด โดยไม่รู้ตัวจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ดี ดังนั้นการทานอาหารเสริมอย่างมัลติวิตามินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยเติมวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นให้เพียงพอในแต่ละวัน ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ขอแนะนำ GNC Multivitamin เป็นมัลติวิตามินสูตรที่พัฒนามาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ มีสารอาหารจำเป็นกว่า 29 ชนิด มีทั้งวิตามิน A C D E B1 ถึง B12 แร่ธาตุรวม 10 ชนิด มี alpha lipoic acid ลูทีน ไลโคพีน โสมเกาหลี รวมทั้งกรดอะมิโนจำเป็นค่ะ GNC Multivitamin เหมาะสำหรับคนทุกวัย ทานแค่วันละ 1 เม็ดหลังอาหารมื้อเช้า ครบจบในเม็ดเดียว ตอบโจทย์สุขภาพดีในทุกวันค่ะ